안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Top ห้า นะครับของทางงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards ที่ในตอนนี้นั้นได้มีการประกาศออกมาสำหรับ Top Female Artist Mention นะครับในงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง ทาง mtv เนี่ยในตอนนี้ก็ได้มาสรุปแล้วครับสำหรับ Top ห้า ของคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแยกเป็นทั้งฝั่งชายแล้วก็ฝั่งหญิง และก็ยังมีฝั่งของแบรนด์นะครับที่ถูกพูดถึงในงานครั้งนี้ด้วย แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Top Female Artist หรือว่าศิลปินหญิงที่ถูกพูดถึงในงานครั้งนี้มากที่สุด ห้า อันดับกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับอันดับที่ ห้า นั้นนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยกับคุณแม่สุดปังของเรานะครับสาวแรปเปอร์ที่สุดฮอตมากๆอย่าง nicki minaj นั่นเองอยู่ในอันดับที่ ห้า นะครับโดยยอดพูดถึงเนี่ยที่ทาง mtv สรุปออกมานั่นก็คือ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับตามมาด้วยศิลปินคนต่อไปนะครับนั่นก็คือ Rose จาก blackpink นั่นเอง Rose ของเรานั้นอยู่ในอันดับที่ สี่ ของ Top Female Artist Mention ของ MTV Video Music Awards ประจำปีนี้ด้วยยอดพูดถึงเนี่ยมากถึง หกแสนห้าหมื่นห้าพัน เลยนะครับและก็ยังตามมาติดๆนะครับกับอันดับที่ สามนั่นก็คือคุณแม่เทเลอร์หรือว่า Taylor Swift นั่นเอง Taylor Swift ของเราอยู่ในอันดับที่ สาม นะครับกับยอดการพูดถึงในงานครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านเลยนะครับขยับขึ้นมาสูงมากๆเลยกับคุณแม่ Taylor Swift ของเรา อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ สองนั่นก็คือ Lisa จาก blackpink นั่นเองนะครับสำหรับ Lisa ของเราเนี่ยได้รับการพูดถึงแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจนสามารถอยู่ในอันดับที่ สอง ของงานประกาศรางวัลครั้งนี้ด้วยยอดพูดถึงทั้งหมดสูงถึง สามจุดแปด ล้านเลยนะครับอันดับที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ blackpink นั่นเอง blackpink นะครับหรือว่าวง blackpink วง Girl Group ระดับโลกในตอนนี้เนี่ยถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยจากการเข้าร่วมงานประกาศรางวัลระดับโลกอย่าง mtv นะครับในงานปีนี้เนี่ยถูกพูดถึงมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับโดยยอดพูดถึงที่สูงมากๆเลยนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่ใน เจ็ด ล้านกันเลยสำหรับการพูดถึงของสี่สาว blackpink และแน่นอนนะครับว่าในการพูดถึงของฝั่งศิลปินหญิงนั้นเนี่ยมีทั้ง blackpink แล้วก็มีทั้งสมาชิกจาก blackpink ที่ถูกพูดถึงเนี่ยสองคนเลยนั่นก็คือ Lisa แล้วก็ Rose นะครับอยู่ในอันดับที่ สอง แล้วก็อันดับที่ สี่ และทั้ง ห้า อันดับนี้เนี่ยก็เป็นศิลปินหญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานประกาศรางวัล MTV Video Music Award สองพันยี่สิบสอง ก็ต้องยอมรับเลยจริงๆนะครับว่าทั้ง ห้า อันดับนั้นปังกันมากๆ มีผลงานดีๆ มีผลงานเด็ดๆ แล้วก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังระดับโลก มีแต่คนพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจนะครับ ตั้งแต่ nicki minaj มาเลย รวมจนถึง Rose Taylor Swift Lisa แล้วก็สี่สาว blackpink ของเรานะครับ หากใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง ห้า อันดับนี้ อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง ห้า อันดับ ก็มาร่วมพูดคุยกันนะครับว่าแต่ละอันดับนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าเหมาะสมไหม สุดปังกันหรือเปล่า และในงานครั้งนี้ทุกคนชอบใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยเมาท์มอยกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบนี้อีกรอติดตามกันไว้ได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิป คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง